อะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ mt_mew มีสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ LINE Store ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft Mod Pack FTB StoneBlock 4 ค่ะ ไปเริ่มกันเลย part นี้สิ่งที่หมิวตั้งใจคือการตะลุยค่ะ ภารกิจเพื่ออัปเกรด Core Engine ค่ะ tier ที่ 2 นั่นเอง เอาล่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ มิวมีสิ่งนี้ Auto Placer ค่ะ มิวอยากจะเอามา ตั้ง รกๆในบ้านเรา แถวไหนสักที่หนึ่ง ตรงนี้แล้วกันนะเขาบอกว่ามันคือ auto วาง ไม่เห็นจะมีการวางเลยนี่นะ เอ๊ะ ต้องมีกระแสไฟด้วยหรือเปล่าคะ นั่นสิ เงียบ รู้แล้ว เคมช้าง เคมช้าง พื้นที่เคมช้างค่ะ ก็เลยวางไม่ได้ หรือเปล่านะ ลองดู ลองดู ปึ๊บ ตรงนี้แล้วกันค่ะ ผิดเครื่อง เครื่องนี้ ใส่ก้อนหินลงไป โอเค โอ้ พื้นที่เคลมช้าง ก็เลยวางไม่ได้นั่นเอง โอเค แปลว่าเขาวางได้ถ้ามีกระแสไฟ redstone ใช่ไหมคะ หนูจะเอาตัวนี้แหละมาใช้เกิดประโยชน์คือ เงียบ เงียบ ชั่วคราวไว้ก่อนนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราค่อยจะจัดบ้าน ตรงนี้คือหมิวจะให้เขาวางก้อนหินให้เราแบบอัตโนมัติค่ะ เพราะว่าเรา ขี้เกียจวางเองนั่นเอง 2 3 1 2 3 ค่ะ นี่เลย อะไร สั่งส่งออกค่ะ เขาจะวางให้เราได้ใช่ไหมคะ พอเขาวางให้เราได้นี้หมิวก็ <laughs> มันต้องดีเลย์นิดนึงแหละ <laughs> ปึ๊บ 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 เงียบ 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 อย่างนี้แหละ จากนั้นพอเราได้3ถังเขาก็วางต่อ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือแบบ อย่างน้อยก็ ชีวิตในการหาลาวาก็จะง่ายขึ้นค่ะ ในเมื่อหมิวได้พลังงานมาใช่ไหมคะ ตรงนี้คือพลังงานเนาะ เราก็จะได้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สักทีค่ะ อันนี้ blaze rod โอ้โห ดีมาก เอา blaze powder 4 อันมา craft รวมกันในเครื่องนี้ได้เป็น blaze rod เนี่ย สุดยอดไปเลย หมิวขอตั้งเครื่องจักรก่อน เงียบเงียบเพื่อดัน tier ค่ะ นี่เลย มีเครื่องบดแล้วก็เครื่องนี้ เครื่องนี้เอาไว้ทำอะไรเอ่ย โอ้โห มันต้องแบบเป็นทอดเป็นทอดไปใช่ไหม ใช่ค่ะ จาก tier 1ขึ้นเป็น tier 2แล้วก็ขึ้นเป็น tier 3นั่นเอง จัดไปค่ะ เอาล่ะ มาเลยค่ะ อย่างแรกสุด redstone เนี่ย redstone อัดบล็อกไป copper เคลือบค่ะ เคลือบ จากนั้นก็เข้าสู่ตัวที่2 ตัวที่2เราต้องวางเครื่องบด เครื่องบดนี้เพื่ออะไร diamond ค่ะ เราต้องบด diamond เขาบอกว่าไม่ได้รับพลังงาน จ้า ต่อพลังงานให้ค่ะ บด diamond มิวปรับส่งออกข้างล่างค่ะ โอเค นี่ แล้วก็รับสีเหลืองค่ะ ด้านบน เรียบร้อย diamond ก็จะเข้ามาได้อะค่ะ แล้วจากนั้นจาก ตรงนี้ใช่ไหมคะ redstone เคลือบกับทองแดงก็เคลือบต่อด้วย diamond นั่นเอง แล้วอันนี้อันสุดท้ายเคลือบต่อด้วย obsidian ค่ะ แต่ obsidian มันจะมีความพิเศษ เราต้อง craft เครื่องบดค่ะ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องมีลาวาตรงนี้นั่นเอง ดี โอเค ตักแค่ถังเดียวพอ มันไม่ใช่ระบบที่ perfect แต่ก็ยังน้อยก็สบายขึ้นเนี่ย คือเครื่องบดค่ะ หนูตั้งตรงนี้เลยแล้วกันค่ะ เครื่องบด1บด2อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้เราบดออสเมียม หนูต้องบดอะไร หนูต้องบด diamond ค่ะ เครื่องบนบด diamond เครื่องล่างบด obsidian เราก็ยังไม่ได้ทำระบบคอมพิวเตอร์ไร้สาย เพราะตอนนั้นที่หมิวไม่ทำหมิวกลัวเรื่องพลังงานไม่พอค่ะ ใช่ แต่ตอนนี้พลังงานเรามีพอแล้ว เอา crying ไปบดไหมเนี่ย Obsidian เดี๋ยวนะ กำลังคิด โอเค จากลาวาเปลี่ยนเป็น obsidian ได้ นี่ วางไปค่ะนี่จากนั้นเราต้องขุดด้วยคาถา เอ๊ะ key ไหน key นี่หมิวตั้งค่าคีย์ลัดและการใช้งานค่ะ ขุดง่าย ขุดด้วยคาถาเวทมนต์เร็วค่ะ จึ๊บหยุดบดก่อน บด obsidian ลงไป มาค่ะ ข้างบนบด diamond ทางขวาบด obsidian เอา diamond กับ obsidian ผสมกัน มันต้องเคลือบยังไงนะลูก obsidian อยู่ตรงกลาง obsidian อยู่ตรงกลาง งั้นเราก็ต้องปรับตำแหน่งให้เรียบร้อยค่ะ ปึ๊บ ปรับ เอาพุทด้านล่าง โอเค diamond มา obsidian มา ใช่ พร้อมที่จะเคลือบแต่ diamond ค่อนข้างช้า การบดช้ามากค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเอา speed มาเร่งค่ะ เอาล่ะ ทีนี้พอเคลือบเสร็จได้ Refined Obsidian Refined Obsidian สั่งส่งออกทางซ้ายมือค่ะ เพื่อมาอยู่ที่เครื่องนี้ พอสั่งส่งออกซ้ายมือเครื่องนี้ก็ต้องปรับรับค่ะ รับสีเหลือง สีเหลืองคือเอ็กต้า อ่ะ มาไหม มานี่ค่ะ เห็นไหม มาละ 20 แล้วทีนี้หมิวก็ต้องรอการเคลือบค่ะ โอเค เรียบร้อย โอ้โห atomic alloy ค่ะ สุดยอดไปเลย นี่ ได้แล้ว นี่ อ่ะฮะ สีแดงมาลูก แล้วก็สีฟ้ามาลูก เอามาเก็บหน่อยค่ะ อันนี้อะไร เขาไม่บดต่อเหรอ หรือยังไง อ๋อ diamond ก็ช้า อะไรก็ช้าค่ะ ธรรมดา ธรรมดา ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียส ถือว่าได้แล้ว นี่คือสิ่งที่หมิวต้องการ มันคือการอัปเกรด tier นั่นเอง แล้วเขาบอกว่ากรุณานำไป craft ท่อค่ะ craft กี่อัน 8 ใช่ไหม ได้เลยจ้า ท่อส่งความร้อนค่ะ จัดไปลูก เอ๊ะ หมิวเหมือนเคย craft ท่อส่งความร้อนผิดไปครั้งหนึ่งนะ ใช่ไหม หมิวไม่แน่ใจ อัพสายสีแดง จากนั้นอัพขึ้นสีฟ้าค่ะ แล้วต่ออัพเป็นสีม่วง นี่ ยอดเยี่ยมค่ะ เอาล่ะ เรียบร้อยแล้ว รับรางวัล quest ได้เลย กาชาขอของเทพ อะไรอ่ะ อันนี้ไม่คุ้นเลยค่ะ mod ไหนเนี่ย up to 30% adaptive resistance damage อุ้ย เดี๋ยวสิ่งนี้ไม่สามารถ craft ได้หาได้จาก Echo Echo Twilight ราคา 225หรือยังไม่เปิด Echo ตัวนี้เลยค่ะ artifact อย่างเทพ โอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้ 1.94% ค่ะ โอ้ย นึกว่าจะเป็นระดับส้มแล้ว อย่างเทพเลยอะ สล็อตหัวค่ะ Resistance Damage 30% โอ้ สุดยอดอะ ของดี ขอบคุณค่ะ Uncraftable ไอเทมนี้ สล็อตหัวค่ะ โอ้โห มหาเทพถือกำเนิดแล้วมั้งอันนี้น่ะ โอ้โห โอ้อย่างเท่ เท่มาก พระเจ้าช่วย โอ้ เขาบอกว่าต้านทาน damage ใช่ไหม resistance damage 30% นะคะโอ้โห เอ้ย คุ้ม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  ใส่ที่หัวไว้ เราต้องเอาไป enchant นะ enchant แบบตายแล้วของไม่ตกอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้จะ enchant ได้ไหม ไม่น่าจะได้ uncraftable ด้วยนะโอ้โหสุดยอด ดี ดีมาก ดีมาก โอ้โหว้าไปที่ จุดเริ่มต้นค่ะ แล้วไปหาเจ้า Fabricator ซะหน่อย เสียงสะท้อนจาก Fabricator นายเรามาแล้ว นี่ เอ้ย shop อัปเดตด้วยนะคะ Infinity Cobblestone Sale เอาไหมอะ เราก้อนหินเราก็มีแล้วอะถ้า Infinity Lava Sale อะไรอย่างเงี้ย ค่อยค่อยน่าช้อปปิ้งหน่อยค่ะ Crafting Unit Wireless Access Point อันนี้ไป craft เองก็ได้ลูก อันที่จริงนะ อันนี้ระบบ wireless ค่ะ ไประบบคอมพิวเตอร์ไร้สาย Stone Generator Smithing เอ้ย ได้ละ อันนี้ค่ะ Smithing อยู่นี่ โอ้ ดี นี่ก็ไฟฟ้า นี่ก็ Electric Motor ซื้อได้ โอ้ ยอดเยี่ยม การ simulate ก็มาแล้วนะคะนี่ โอ้ เฮ้ย ทำไมต้อง simulate กวางเอ่ย ไม่แน่ใจแต่ shop ถือว่าเปิดแล้วค่ะ ชืบจัดไป enchant เล็กน้อย เงียบ Luck of the Sea Luck of the Sea ไม่ต้องใช้ลูก สิ่งที่เราต้องการคือ lure ค่ะ Unbreaking เค็มเค็ม อีกสักรอบหนึ่งสิ ไม่เอา บอกว่าจะเอา lure ค่ะ อย่างอื่นไม่เอา มันมาแต่ Luck of the Sea กับ Unbreaking ทุกวันนี้รู้สึกอยากได้อะไร สิ่งนั้นมันมายากเหลือเกินเนี่ย เอ้ยทำไม มันได้แต่ Luck of the Sea เหรอ Luck of the Sea ล้วนๆเลยค่ะ lure 2โอเค ยอดเยี่ยมจ้า แงม ตกปลากันเถอะ นั่นนี้ วิวอยากได้ปลา cod ค่ะ ปลา cod ปลา cod ปลา cod ปลาแซลมอนหรืออะไรก็ได้ค่ะ ขอแค่ปลาน่ะนาย ฉันอยากได้ปลา เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ดึงนี่ เรียบร้อยค่ะหนึ่งตัว ฮะ เอามาทำอะไร เอามาทำเป็นปลาปักเป้าใช่ค่ะ เราจะได้ทำชั้นหนังสือนี้ได้ค่ะ นี่คือชั้นหนังสือที่เราต้องทำค่ะ เป็นชั้นหนังสือที่เขาบอกว่าเอาไว้อัปเกรด แน่นอนว่าเรื่องของการ enchant นี่แบบมิวเชี่ยวชาญ สบายๆ craft เอาไว้เลยลูก ตอนนี้สิ่งที่หนูกำลังรอคือรอเรื่องของควอตค่ะ ได้ควอตมาหรือยัง ควอตน้อยแท้โอกาสออกเท่าไหร่กันเนี่ยสายไหนเอ่ย สาย geologist โอ้หมิวก็ดันเอา soul sand ไปใส่ให้เจ้าหมอนี่ หมอนี่บอกฉันไม่ทำงาน อันนี้นะ <laughs> โอเค ผิดสายค่ะ เงียบใส่สายนี่แทนนะ เอาหมุนเลย ไม่ใช่ geologist เหรอเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ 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 ผิดสาย ผิดสาย <laughs> ต้องสองตัวแรกค่ะ อ้าว ตัวนี้ก็ไม่ใช่เหรอเนี่ย ไม่ใช่อีก หนูมั่วอีกแล้ว ตัวแรกสุด ตัวแรกสุด geologist ตัวแรกแน่ทำงาน มั่ว มั่วจนสุดๆ สายนักธรณีวิทยาสายอะไรอย่างเงี้ยโอ้ผิดสาย ที่ใต้สองแยก ไม่ สามแยก deep อันนี้ค่ะ ใส่การ์ดลงไป เอาละตัวเอง ไปกันเถอะ เปิดประตูมิติค่ะ เงียบ สามแยก แวะมาหน่อย แวะมาหน่อย แต่ปกติเราได้ soul sand จากไหนนะ ไม่แน่ใจ ขุดไปเรื่อยๆก็เจอหรือเปล่า เขาจะมี soul sand ให้เราไหมนะหมิวต้องเอา soul sand ไปเปลี่ยนเป็นควอตค่ะ dungeon นี้เหรอ ไม่มีแววว่าจะมี soul sand เลย โอเค night vision ค่ะ นั่นก็กล่อง คือสิ่งที่หมิวอยากได้อะไม่ใช่ soul sand หรอกที่จริงหมิวอยากได้ควอตเนี่ยมันจะแม่นอะไรขนาดนั้นลูก อ้าวมันมาถึงนี่เลยพอจะใช้คาถา damage เขาบอกว่าไม่ต้องฉันมาให้แล้ว <laughs> พอจะใช้คาถา damage เขาบอกว่ามาให้เลย ถึงนี่นั่นน่ะยิง เงี้ย ยิงไม่โดนค่ะ มันลงไปในน้ำอ่ะ ลงไปลาวาแล้วค่ะ อ่ะเรียบร้อยตาย นี่ตัวนี้อ่ะ mana ไม่พอ ตีเองค่ะ จึ๊บ รอก่อน mana ไม่พอลูกยิงนี่ สิ่งที่หมิวอยากได้อ่ะคือควอตแต่ว่าหมิวใช้ soul sand ในการร่อนเอาควอตค่ะ แปลกจังค่ะทำไมแถวนี้ไม่มีมอนเลย ปกติต้องมอนเยอะแต่ว่า ต้องบอกว่ามิวไม่ได้เอานั่นมา มิวไม่ได้เอาอะไรที่มี fortune เยอะมาแต่มีแค่ hammer เนี่ยค่ะที่มี fortune เยอะที่สุด จึ๊บ ยกเว้นเจ้า Blaze หรือเขาเป็นบ้าน Blaze เอ่ยโอ้โหนี่ไงกรง spawn บอกว่าไม่มี มีนี่แต่เขาเกิดไม่ได้ <laughs> โอเคโอเค เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยได้แล้วเพียงพอแล้วจ้า ปึ๊บไปบ้านค่ะ โอเค เอาละทุกคนนะคะมิวจะเอาควอตมาเปลี่ยน โมเลกุลอนุภาคของเขาค่ะ ให้กลายเป็นสิ่งที่เราต้องการนี่ อันนี้ค่ะ จึ๊บกดก่อน แง้มแง้มแง้มโยนลงไปค่ะ แล้วก็ ปล่อยมาลูกพลังงาน นั่นเลยค่ะ ได้เป็นอะไรเอ่ย สิ่งที่เราต้องการยังไงล่ะ เดี๋ยวนะ ทีละกอง โอ้โห มันได้ทีละนิดอะ ยิงไปลูก 1 2 3 4 5 6 6ค่ะ ดี ทีนี้หมิวก็จะ craft ได้ใช่ไหม ใช่ เขาบอกว่าแค่ต้องการขวดใส่น้ำค่ะ แค่นั้นคุณก็จะ craft ชั้นหนังสือพิเศษได้แล้ว ที่มีค่า Quanta Arcana จัดไปค่ะ นี่ หมิว craft เอาความสำเร็จ achievement <laughs> เรียบร้อยเขาบอกว่าสิ่งนี้ต้องใช้ในการอัปเกรด World Engine ค่ะ ทีนี้หมิวก็ต้องมาดูที่ชั้นหนังสือของหมิวค่ะ ตอนนี้ชั้นหนังสือของเรามีค่าอะไรบ้าง ลองใส่ไปเล่นๆค่ะ Eterna 30 Quanta เท่าไหร่แล้วตรงนี้เอ่ย Quanta 15 ค่ะ ขาดค่า Arcana หมิวต้องหาอะไรก็ได้ที่มันเพิ่มค่า Arcana มาใส่ค่ะ เพราะว่าการที่ enchant ชั้นหนังสือนี้ได้เขาบอกว่าคุณต้องมี 3 ค่านี้ค่ะ Arcana อย่างน้อย 10% Eterna อย่างน้อย 45% ค่ะ เอาละตัวเอง จัดการหมู Slayer ค่ะ ตีหมูไปเลย นี่เราจะได้ไขมันสัตว์หมิวจะเอาไขมันสัตว์ไปเพิ่มค่า Arcana ค่ะ เขาบอกว่าเพิ่มได้ 4% ค่ะ ถ้าเราใช้เทียนจาก mod นี้ดีงามสิลูก ปักไป <laughs> ไหนดูสิ ได้แล้วค่ะ Arcana ขึ้นมานิดนึงหมิวต้องการ Arcana 10% ใช่ไหมก็ถือว่า complete คุณผู้ชมบอกมาค่ะ ว่าเราสามารถที่จะเต้นเพื่อให้พืชโตได้ แต่ต้องกดคีย์ V ค่ะ แต่คีย์ V ของหมิวหมิวเปลี่ยนไปแล้วหมิวก็เลยไม่รู้ว่าดั้งเดิมของเขาคืออะไรค่ะ ดังนั้นเราเวลาที่เรากดชิปเต้นเขาก็จะไม่โต เอาล่ะหมิวจะปลูกสิ่งนี้ค่ะ มอดอักขระเวทเพื่อหาค่าพลังค่ะ ค่าพลัง Eterna นั่นเอง เพื่อเพิ่มที่ชั้นหนังสือในการ enchant ของเรา อันนี้คือเรียกว่างานเผาดันเลยค่ะ ดัน tier ไปให้ถึงอะไรตัวเอง นี่คือผลไม้ต้องสาบค่ะ ไม่ใช่ผลไม้ demon ค่ะ ไม่ใช่ต้องสาบ จุดไฟ นี่ ไฟสีนี้เอามาทำอะไรโยนเพชรลงไปค่ะ ปรืบ นั่นแหละจ้า โยนลงไปแล้วก็ craft ค่ะ สิ่งนี้จะช่วยดันค่า Eterna เราได้ค่ะ เขาบอกว่าชิ้นละ 3% ได้อยู่นะ เราต้องการไปให้ถึง 45 ค่ะ เพื่อที่จะ enchant ชั้นหนังสือหนูจะได้ปลดภารกิจนี้ได้นั่นเอง ภารกิจอัปเกรด World Engine ใส่ชั้นหนังสือลงไปแล้วก็นี่ Infusion นั่นแหละ เป็นการอัปเกรดค่ะ การ enchant ก็อัปเกรดรูปแบบหนึ่ง เราก็จะมีพวกค่าพลังเสริมขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็กลายเป็น Eterna 5% สูงสุดได้ 60% ค่ะ แล้วก็ Arcana อีก 5% นั่นเอง แต่หมิวทำเพื่อให้ถึงภารกิจ นี่ อ่ะ รับรางวัลค่ะ อันนี้ต้องใช้อะไร โอ้โห อันเนี้ยมันไม่ยากหรอก คือถ้าเป็นเรื่อง deepslate ค่ะหมิวไม่ห่วงนะ เพราะว่า deepslate ของหมิวเนี่ย เราขุดมาเยอะค่ะ มีแน่นอน แต่ที่น่าห่วงคืออย่างอื่นมากกว่า กราฟไปค่ะ อันนี้เท่าไหร่ ได้ Eterna อย่างเดียวเลยค่ะ เลเวล1มันต่ำไง <laughs> ชั้นหนังสือพิเศษ โอ้โห แล้วหมิวก็ต้องไปทำชั้นหนังสือภารกิจของเขาค่ะ นี่เลย 2อันนี้ต้องให้ได้ให้ได้ ทุกคนคะในกล่องที่เราเห็นตอนนั้นหมิวเอากุญแจไปแอบเปิดแล้วค่ะ ต้องขออภัยเพราะว่าลืมกดอัด <laughs> พอดีไปทำธุระนิดหนึ่งค่ะ กลับมาลืมกดอัดเลย โอ้โห เราก็นั่งอัดไปเนาะ เอาเป็นว่าหมิวได้แก๊สเทียมมา2ค่ะ ได้แค่2เองเหรอ แล้วก็ได้ไข่ spawn guardian มาด้วยค่ะ เป็นอะไรที่ดีมาก ต้องขออภัยจริงๆค่ะหมิวลืมกดอัดหมิวไปทำธุระมาแป๊บหนึ่งอะแล้วกลับมาปุ๊บเราก็มาอัดต่อเลย ก็ลืมแบบกด record อะ <laughs> ลืมกด record ค่ะ ได้แก๊สเทียมมา2ค่ะ เปิดกล่อง loot หมดค่ะ เนี่ยไปช้อปปิ้งมาค่ะ ช้อปปิ้งมา3กองเหลืออยู่5ค่ะ เปิดค่อนข้างได้เยอะเลย แต่ได้ของจิปาถะมากๆค่ะ เนี่ยได้ artifact มาด้วยนะ ถือว่าดีค่ะ ถือว่าดี โอเค โอเค อย่างน้อยเราได้มาแก๊สเทียมมา2 ทำยาได้6ขวดค่ะ ถือว่าใช้ได้อยู่ อ่ะ เปิดวาร์ปแป๊บหนึ่งค่ะ ไป เดี๋ยวพาไปดู ตรงที่หมิวไปใช่ไหมคะ เดินทางนี้ค่ะ ย้อนกลับไปนิดนึงหมิวไปเปิดกล่องค่ะ หลายกล่องเลยอะแต่ลืมกด record โอ้ อันที่จริงอยากจะเปิดมากกว่านั้น แต่มันมี piglin ขวางค่ะ ก็เลยเปิดได้เท่าที่เห็น นี่ตรงนี้ค่ะหมิวเอากุญแจมาเปิดแล้ว นี่เลยค่ะ กล่องนี้เปิดแล้ว แล้วก็กล่องนี่ค่ะ ตรงนี้เปิดแล้ว แล้วก็มีกล่องด้านตรงนั้นอีกหนึ่งกล่องค่ะ มาเปิดแล้วเรียบร้อย แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ ไม่มีมอนค่ะ นี่กล่องนี้มิวเปิดแล้ว กล่องนี้ก็เปิด กล่องนู้นก็เปิด กล่องด้านนี้ก็เปิดค่ะ คือเปิดหมดแล้ว แล้วก็แอบมาเปิดกล่อง มันจะมีกล่องตรงนี้หนึ่งกล่องมิวก็เปิดแล้วค่ะ ฝั่งทางนี้หมิวก็เปิดแล้ว แต่ว่ามิวไปต่อไม่ได้ เพราะว่ามันมีกลิ่นเพียบอ่ะ โอ้โห ระดับบอสเลยค่ะอันนั้นน่ะ ก็ด้านบ้านนี้ตรงโซนนี้หมิวยังไม่ได้มา แต่ป่าเขียวเขาบอกว่ามักจะปลอดภัย จริงไหม ไม่รู้ อ๋อ เป็นเพราะเป็นป่าเขียวหรือเปล่ามอนก็เลยไม่มา น่าจะเป็นไปได้ เปิดต่อค่ะ อยากได้แก๊สเทีย ไม่ เปิด ได้ทุกอย่างที่ไม่ใช่สิ่งที่อยากได้ค่ะ เนี่ย ตรงนี้ก็เปิดได้ประมาณนี้ค่ะ มันค่อนข้างโล่งไม่มีมอนค่ะ แต่ไปมากกว่านั้นไม่ได้ละหนอนเพียบเลยอ่ะ โอ้โห ไปค่ะ แง่มกลับบ้านเรา อะโคนอนหมด รอ จืม แล้วเราต้องเอากรง spawn ด้วย กรง spawn Enderman อยู่ก็ตีทิ้งไปแล้วค่ะ ไม่ได้เก็บไว้อะ เสียดายเหมือนกัน ต้องไปหากรง spawn เอามาใช้งาน ใช่ ตรงนี้ค่ะ ใส่น้ำไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมหม้อต้มยา Nether wart 1 ghast tear 1ค่ะ สูตรอย่างละ1เพื่อทำยา regen ถามว่าหมิวมี regen ไหมหมิวมีหมิวได้ฟรีมา12ขวดแต่มันขั้น2ต้องขั้น1เท่านั้น โอ้โห ได้เลยลูก เดี๋ยวนะ เอากระเป๋าหาย จะพยายามพกกระเป๋าไว้เรื่อยๆค่ะ เพื่อเก็บเวลานั่นเอง โอเค นี่เลยค่ะ ยาที่ต้มแล้ว ได้จะเท่าไหร่6ชั้น 6ชั้นถือว่าโอเค นี่ มาแล้วค่ะ ค่อยๆ craft ไปเรื่อยๆได้ อันนี้ Arcana ใช่ไหมเขา request Arcana ไม่เอ่ย เหมือนจะยังไม่ request Arcana ถ้ายังไม่ request เราก็เอาออกก่อนก็ได้ค่ะ นี่ วางลงไป เพิ่มค่ะ นี่ขุดออกจ้า เราต้องการพื้นที่ สำหรับชั้นหนังสือเราค่ะ วางโลด น่าจะได้ ได้แล้ว ใช้ 45 เลเวลค่ะ โอ้ มาจาก 3% กลายเป็น 5% ค่ะ นี่แหละการอัปเกรด เขาพยายามให้เราเรียนรู้เรื่องการ enchant ระดับที่สูงค่ะ เรารู้อยู่แล้วใช่ไหม ทำตามเลยค่ะ ได้มาปุ๊บทำอะไรต่อคะ craft รวมแบบ glowstone ค่ะ เพิ่มค่า Arcana 3% นั่นแหละค่ะ จัดไปลูก ใส่ไปค่ะ craft รวมกับ glowstone ไปเลย นั่นแหละ เพิ่มความเรืองแสงค่ะ Master Inferno จืบ คราวนี้เราก็พร้อมวางสินะ แน่นอน ปึ๊บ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  น่าจะได้ละ แต่ทีนี้สิ่งที่เขา request คือ XP ค่ะ 60 เลเวล ถอนเนี่ย เบิกธนาคาร 400 เลเวล พร้อมที่จะ craft พร้อมที่จะ enchant ค่ะ เบิกธนาคารมาแล้วนี่เลยค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ใส่แค่เทียนค่ะ เทียนเนี้ย Arcana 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 อันนี้ก็ Eterna ค่ะเอาล่ะ น่าจะได้แล้วแหละหมิวว่า นี่ enchant ค่ะ เอาเลยลูก จัดไป enchant แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก enchant อย่างเดียวค่ะ สแปมไป เป็นชั้นหนังสือของบ้าน Warden ค่ะ โอ้โห stat ดีมากเลยอะ max สูงสุดได้ 70% นั่นแหละค่ะ เอาล่ะ quest เราก็จะ complete ไป 1 ชั้นละ ทีนี้เหลือนี้ค่ะ Echo Deep Slate ปึ๊บ ชั้นที่ 1ชั้นที่ 2 ค่ะ ชั้นนี้คือชั้นที่ได้ค่า Arcana 15% เลยค่ะ ชั้นเดียว 15% ไม่มีขีดจำกัดของ Arcana ด้วย โอ้โห ของดีใช่ไหม ใช่ quest เป็นไง complete เอาเฮ้ย มันให้เราไปตั้งอะไรสักอย่างหนึ่ง เจ้าจะให้เราบิวอะไรเนี่ย Deep Sea โอ้ โอเค ต้องไปคุยค่ะ ไปคุยก่อน ชีวิตเราขึ้นอยู่กับการเจรจา ใช่ไหม Enchanter สาย enchant ค่ะ นายของเราครบแล้ว นายเรามาคุยเจ้ากับเจ้าอ่ะ นี่ complete stage ค่ะ เอาล่ะตัวเอง random คาถาระดับ 2ค่ะ 50 random คาถาระดับ 3 โอ้โห มัน random อะไรบ้างเนี่ย นั่นสิ โอ้โชคลาภค่ะ ไหนดูซิ เปิด มันก็เหมือนเดิมนี่นะ shop ไม่ได้ unlock อะไรมากมายอะค่ะ อ่ะ ไปที่ World Engine ค่ะ ได้เวลา ส่งงาน ไหนเรามาแล้ว นี่ จืบ submit ค่ะ นี่ submit โอเค เริ่มการบิวจึ๊บ ไหน ไม่เห็นน่ะ เขาจะตั้งตรงไหนคะเนี่ย โอ้ ไหนดูสิ อ๋อ ข้างนอก โอ้ โอ้โห World Engine เราสมบูรณ์ขึ้นมาระดับหนึ่งค่ะ ยอดเยี่ยม สุดยอดจริงๆ ใช้ได้ ใช้ได้ เอาละตัวเอง เราทำภารกิจเสร็จแล้ว น่าจะต้องไป spawn อีกรอบหนึ่งไปคุยค่ะ กับเจ้าตัวหลักแน่นอนเลยไอ้ตัวนี้บอกว่าทำเสร็จแล้วค่อยมาคุยกับฉันนะ อะไรอย่างเงี้ย แน่นอน นั่นไงคะ Complete Stage ยอดเยี่ยมค่ะ ปลดล็อกโซลาริสมาค่ะ tier 3โอ้โห อันนี้มันหน้าตาบอสนี่นะ ไม่ ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้โห โอ้โห อันนี้นี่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 ขวามือหมิวต้องไปก่อนค่ะ เพื่อคอมพิวเตอร์ เพื่อคอมพิวเตอร์ของเรา ทางที่เหลือก็ไว้ก่อนนี่แหละที่หมิว guiding มาก็เพื่อสิ่งนี้ค่ะ Light Blender Mad Wall โอ้โห เขาวงกตค่ะ เขาวงกตเป็น wall เขาวงกตอยู่ใน Deepslate Ring ไม่ต้องห่วงลูกเราเห็นละ จื๊บ นี่ค่ะ เขาอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้นี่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 อันนี้แน่นอน 100%ค่ะ เพราะว่าเราเปิดโลกนี้ไปกว้างมาก สุดยอดเลย เอาเป็นว่าทุกคนค่ะ part หน้ามาเจอกันค่ะ ไปลุยเขาวงกตกันดีกว่า ใช่ เราต้องไปเขาวงกต โอ้โห เจอกัน part หน้าแล้วกันนะทุกคนค่ะ part นี้ก็บ๊ายบายค่ะ